สวัสดีค่ะช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้มา อัปเดตให้ดูการทำงานนะคะของแมคโครนะคะ เราจะมาขุดสระนะคะ วันนี้กว้าง 10 ยาว 15 ลึก 4 เมตรนะคะ ค่ะมาดูสิคะว่าแมคโครจะทำได้ไหมคะวันนี้เพราะว่าอุปสรรคของเราก็คือ มันเป็นก้อนหินนะคะ เป็นชั้นหินนะคะ ก็ไม่รู้จะขุดได้หรือเปล่านะคะ ก็มาติดตามชมกันนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะอยากกลับกล้องก่อนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ มาดูการทำงานของคุณลุงโชคนะคะ คนขับแมคโครคุณลุงโชค ค่ะ การทำงานของแมคโครมันก็จะเป็นชั้นหินนะคะ ที่เราทำ ก็ไม่รู้ว่า จะเจาะได้ไหมคะ ก็ลองดูนะคะ ก็จะประมาณนี้งานนะคะ มีงานยากงานง่ายนะคะ อันนี้เป็นชั้นหินนะคะ ขุดบ่อให้คุณพี่นะคะบ้านท่างามเรา กว้าง 10 เมตรนะคะ ยาว 15 เมตรนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ เพราะว่าคุณพี่จะขุดสระนะคะ ขุดสระแล้วก็เจาะที่เจาะไปแล้วนะคะ เจาะโซลาร์เซลล์ไปแล้วนะคะ ทางโน้นฝั่งโน้นนะคะโซลาร์เซลล์ นะคะที่เห็น ค่ะ เจาะโซลาร์เซลล์แล้วก็จะขุดสระแล้วก็ปล่อยน้ำลงบ่อนะคะ ไว้พักน้ำไว้ทำการเกษตรนะคะ ค่ะ เรามาถึงแล้วก็จะรื้อปลานะคะ ตรงนี้บริเวณนี้ รื้อป่าแล้วก็ไว้ขุดสระนะคะพอดีเป็นก้อนหินเราก็ติดตามดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ดูใกล้ๆก่อนนะคะ นะคะ ความยากก็จะยาก สักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นชั้นหินนะคะ ชั้นหิน เราต้องเจาะทีละ เจาะผ่านชั้นหินไปนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็ทำเกษตรนะคะ งานนะคะของแมคโคร บริเวณนี้ก็จะขุดสระไว้เก็บกักน้ำไว้ทำการเกษตรนะคะ ทางด้านโน้นก็จะเป็น ไปดูด้านนี้นะคะ ดูก้อนหินนะคะ ขุดสระเสร็จก็จะต่อน้ำนะคะ ตรงที่โซลาร์เซลล์นะคะ เจาะน้ำไปเรียบร้อยนี้แล้วค่ะ เจาะน้ำแล้วก็จะต่อท่อลงไปที่สระนะคะ ไปทำการเกษตรนะคะ เราดูเหมือนกันเราดูไปด้วยกันว่า แมคโครจะขุดได้ขนาดไหนนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะขุดได้ เต็มที่ไหม เพราะว่ามันเป็นก้อนหินนะคะ แต่ก็พยายามเต็มที่นะคะ งานวันนี้ อันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ เราจะพามาดูสวนนะคะ สวนถั่วลิสงนะคะ เดี๋ยว จะไปติดตามดูสวนถั่วลิสงกันเลยนะคะ ตามมาเลยนะคะ จ้า นี่ค่ะ สวนถั่วลิสงนะคะทำการเกษตรนะคะ พอดีลูกค้าก็ให้มาขุดบ่อให้นะคะ เพื่อจะเก็บกักน้ำแล้วก็ เอาปล่อยน้ำลงไปนะคะ แล้วก็มา เก็บกักน้ำไว้ทำการเกษตรตรงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะถั่วลิสงนะคะ ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ สวยงามมาก ค่ะ สุดยอดจริงๆเลย ถั่วลิสงนะคะ อันนี้ก็จะได้เก็บแล้วนะคะ ประมาณ อีกประมาณ1 เดือนนะคะ ก็ได้เก็บแล้วนะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะขุดสระเตรียมบ่อแล้วก็เตรียมน้ำไว้แล้วก็เขาเจาะโซลาร์เซลล์ไว้แล้วนะคะ ก็จะทำการปล่อยน้ำลงไว้ที่พักที่บ่อแล้วก็เอาไว้สูบค่ะใช้ปั๊มมาสูบมาค่ะ ใช้ในการเกษตรรถถั่วลิสงนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาเรียนน้ำให้ดูนะคะ งานของเรานะคะคือขุดสระนะคะ กว้าง 10 ยาว 15 นะคะ ลึก 4 เมตร ไว้รองรับน้ำนะคะทำการเกษตรของลูกค้านะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์ 0934325332 นะคะ หรือจะช่องนิตยาชาแนลบ้านซอก็ได้นะคะ บรรยากาศวิวสวยมากเราติดลำน้ำห้วยนะคะ สวยมากเลย บรรยากาศชิลๆค่ะแดดก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ บรรยากาศเราจะไปดูนะคะ เราก็จะไปดูว่าคุณลุงขุดโอเคไหมได้ขนาดไหนนะคะ ค่ะกลับมาดูงานแมคโครนะคะกลับมาดูคุณลุงแมคโครก็คาดว่าอาจจะได้นะคะ คุณลุงว่านะคะ สัมภาษณ์คุณลุงก่อนคุณลุงเป็นไงบ้าง ได้ไหม ได้ โอ้ค่ะสุดยอดนะคะ คุณลุงบอกว่าน่าจะได้นะคะ ค่ะแอตยาก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ถ้าขุดสระแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ